สวัสดีทุกคนด้วยค่ะสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
แค่ขึ้นมานั่งอะพี่ชอตรัศมีของความเอาเป็นเอาตายของการไม่ยอมกันมันก็แผ่ซ่านตรงนี้แหละ
แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้เขากรีฟว่าผู้หญิงนั่งหน้า
อือหือ
จ้ะ
แล้วก็งงมากจัด position ให้เราอยู่นั่งหน้าตรงกลางด้วยเป็นผู้หญิง
ออฟค่ะ
ค่ะ
พวกเราเป็นผู้หญิงค่ะ
จริงค่ะ
แค่บางทีเช้ามาเรามีเคราแค่นั้นเอง นะคะก็ถือว่า joy ๆเนาะ joy
จอยๆไป
joy ๆนะครับอ่ะถามเลยละกันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ได้มารวมตัวกับเพื่อนๆอีก 6 คนในคอนเสิร์ตนี้ เริ่มจาก4โพดำแก๊งรุ่นพี่ก่อนกันครับ
ครับ
ในสคริปต์เป็นเธอ
เอาผมก่อนนะฮะ
รู้สึกไงจ๊ะ
ส่งตาหวานมาเพื่อ
เอา เผื่อมึงจะพูดดีใส่กูไง
พูดดีก็ดีใจครับดีใจที่ได้กลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งกับ4โพดำตอนแรกพวกเราเป็น4โพดำเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เรา happy แล้วล่ะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องมากังวลเนี่ยคือเรื่องของการเดบิวต์ 3ดอกจิกขึ้นมาใหม่
อุ้ย
ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นการเดบิวต์ที่ช้าที่สุดในโลกนะถ้าเกิดว่า
คือ train
นับอายุอ่ะ
ฝึกหลายปี
ใช่ปกติคนเดบิวต์เขาต้องประมาณเท่าไหร่ครับโดม
ปี2ปีอะไรเงี้ย train เสร็จ
เริ่มต้นอายุ
เดบิวต์ได้เลย
14 15 ก็เดบิวต์ได้แล้ว
14 15 17 17เดบิวต์
ก็มีอะไรแล้วก็ก่อนเดบิวต์เขาทำหน้ากันอยู่มันใช้เวลาค่ะ
กว่าจะเข้าต้องเข้าที่อะไรต่าง
เข้าใจยังแล้วไม่ใช่คือไม่แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมทำหน้าเสร็จปุ๊บอะกำลังจะเดบิวต์อ้าวหน้าเก่าเก่าไปแล้ว
เก่าไปแล้ว
ต้องทำใหม่แล้วไง
ทำไมเรารู้ว่าทำไมเรารู้
อะไรนะ
ทำไมเรารู้
อ้าวก็เปลี่ยนพร้อมกันตลอด ต่อครับกันครับ
จบแล้วครับ
จบแล้วเนาะ
ๆจบเร็วมาก
ดีใจ
ดีใจ
นะครับก็กังวลนี่แหละสามดอกจิกว่าเฮ้ยเคมีเขาจะได้ไหมเขาต้องมาปรึกษารุ่นพี่อย่างเราว่า เวลาอยู่เป็นแก๊งเนี่ยเขาต้องทำยังไงให้มันเคมีมันดีแบบนี้
ขอถามนะเคมีเข้ากันจริงเหรอ
เข้ากันมากนะพี่
ตั้มว่าไงตั้ม
เขามีกัน3-4คอนเสิร์ตมาแล้วนะสี่โพดำไม่ใช่มาตอนเหมือนอะไรอยู่3-4แยกขึ้นมาเปิดโล่งอีกตอนแถลงข่าวพี่ชอตก็บ่นแบบไม่เอา
ออฟเขาด่าเธอจ้าเขาด่าเธอจ้าเธอต้องสู้จ้า
อีพี่ป๊อปจ้าไม่ใช่กูจ้า
ต่อ
คอนเสิร์ตสี่แยกมาเปิดล่มแล้วก็พี่ชอตก็บอกว่าไม่เอานะสี่โพดำครั้งนี้นะไม่เอาแบบแถลงข่าวแบบ
แล้วตั้มบอกพี่ชอตว่าอะไร
บอกได้ครับพี่ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครั้งนี้ถือว่าแบบผิดพลาดแล้วก็ยังเอาพี่ออฟมาขึ้นครั้งนี้อีก
แล้วเราไม่เรา
ก็เดี๋ยวมาพากันล่ม
เรารู้สึกยังไงกับการที่จะต้องเจอกับ3ดอกจิกตรงนี้
ผมรู้สึกผมต้องเหนื่อยเพิ่มกว่าเดิมคือผมเนี่ยเด็กสุดใช่ไหมผมต้องแบกคนอายุ 30-40 มาอยู่บนเวที
โอ้ยถ้ามึงเหนื่อยมากมึงลงไหมล่ะ
มึงออกไปจากตรงนี้ไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่าไม่มีใครรักมึงด้วย
ตั้มเป็นพี่โดนด่าขนาดนี้
ทำไม
พี่ลงแล้วนะ
ทำไมอ่ะผมไม่ใช่พี่ผมไม่ลงทำไม
จอยจบแค่นั้นแหละ
ผมไม่ใช่พี่ไง
นะโดมแล้วครับโดมรู้สึกไงบ้างครับ
อยากอยู่เงียบๆเลยครับตรงนี้
ถามโดมแบบเดียวกัน นอกจากเจอสับเจอตั้มอะโดมรู้สึกไง
คือจริงๆอะกับพี่ๆอย่างพี่กันอะเขาจะกังวลว่ากับ3ดอกจิกเขาจะรับมือไม่ไหวแต่ผมรู้สึกว่าพี่ๆเขาน่ารักอยู่แล้วเราได้เจอกันบ่อยๆคนที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ฝั่งตรงข้าม อาจจะเป็นคนในทีมด้วยกันเอง
อาจจะเป็นศึกในนี่แหละ
ใช่ครับศึกไกลยังไม่น่าห่วงเท่ากับศึกใกล้ตัวนี่แหละ
ใครน่ากลัวที่สุด
ผมจะไม่พูดชื่อแล้วกัน
จ้า
กลายเป็นคนไม่ดีไปเลยกูทีนี้
ล่าสุดส่งตัวไปเป็นตัวแทนในการโปรโมทคอนเสิร์ต
แล้วยังไง
ในรายการ
แล้วยังไง
ของเรา
ใช่ครับ
ไปร้องกับพี่เบน ไปร้องผิดใส่เขา
อุ้ยอายอายมากไปเราอายนะไปเราลาออกจากวงการบันเทิงแล้ว
ฟังนะไม่ได้ร้องผิดจ้าร้องเกิน
ทำไมถึงร้องเกิน
ร้องเกินเพราะซ้อมมาเยอะร้องเลยเนื้อไป
กลัวไม่คุ้มค่าบัตร
ไม่ได้ร้องผิดแต่ร้องเลยเนื้อไปจ้ะไม่มีคำว่าผิดร้องเกินเนื้อ
คนแบบมึงไม่น่ามีในโลก
ใช่
โอ้โหแล้วต้องคนแบบไหนน่ามีในโลก
แบบกู
นี่เนี่ยพอไปถามคนนู้นนานรู้คนนี้นานเนี่ยหิวแล้วไง
หิว
รู้สึกหิวอยากพูด หิวไหมอยากพูดแป๊บนึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวถึงเวลาของเราพูดให้เต็มที่แก้มลูก หนูน่าจะเป็นคนที่พี่ไว้ใจได้ที่สุดในการจะนำทีมของสี่โพดำไปสู้ศึกกับดอกจิกเขา
แน่นอนที่สุดสิ่งที่สำคัญคือสติ
จ้า
หนูว่าหนูน่าจะมีสติสุด ใน4คนใน4คน สติในการที่จะกลับเข้ามาในคอนเสิร์ตต่อคือความสนุกสนานจากการพูดเนี่ยเราส่งให้คนอื่นแน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเรื่องของการร้องเพลงนะคะ เราก็ไม่พูดเยอะดีกว่า แต่เราอะรู้สึกดีใจได้ขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งห่างหายไปนานมากๆค่ะที่สำคัญคือได้มาเจอพี่ๆด้วยจับอะไรกันคะ
กล้องซูม
คุณเป็นอะไร
ซูมไปที่หน้าของอีสามคนข้างหลัง
สามคนหลังเหมือนหน้าชัดมาก
มีแทงหลังแก้มแล้วนะ
เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี
ไม่นั่นแหละก็คือ มันแค่ได้นึกถึงบรรยากาศที่เราจะได้ทำคอนเสิร์ตมันก็สนุกแล้วค่ะแล้วเนี่ยนี่มาวันแถลงข่าวยังพูดกันขนาดนี้อ่ะเพราะฉะนั้นบนเวทีเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีก
ไม่มีร้องไงคะมีแต่พูด
อ๋อพูด
แป๊บนึงแป๊บนึง
เชิญนายกมาแทนเชิญนายกมาแทนไป
เมื่อไหร่จะได้พูดเนี่ย
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะพูดว่าคอนเสิร์ตไม่มีร้องอ่ะเกรงใจนายฉันด้วย นายเขาจัดให้เธอร้องเพลง
ฉันทำคอนเสิร์ตนะเว้ยกูไม่ได้ทำทอล์กโชว์
เข้าใจไหม นะครับซานิ
อะไร
ใน part ของ3ดอกจิกเราต้องไปปะทะกับเขาเรารู้สึกยังไง
ธรรมดาบอกเลยว่าคือฝั่งเราคือเป็นฝั่ง entertain อยู่แล้ว performance คือดี ดูเสียงจากวันนี้สิ
ทำไม
แห้ง เพราะอะไรเพราะงานเราแน่น งานเราแน่นเราแผนก entertain แผนก performance อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรามาเต็ม
มาเต็ม
และปากเราดีด้วย
นี่แน่
ก็หาแต่หมอหน้าไม่หาหมอเสียงมั้งแล้ว คอคือรักษามั้ง ไปหาไปเข้าคลินิกดึงแต่
ขอโทษนะขอโทษนะมึงก็อย่าผ่าแต่ไขมันออกมึงผ่าหมาออกจากปากได้ค่ะ
ว้ายว้ายทุกคนหยุดค่ะทุกคนหยุดค่ะ
มันผ่าไขมัน
ทุกคนทุกคนทุกคนเรื่องราว บานปลายแล้วเรื่องราวบานปลายแล้วนี้เขาหาว่าแกทำแต่หน้าแกไม่ฝึกร้องให้เขาหาว่าแกทำแต่หน้า
แล้วถามว่าจริงไหมล่ะ
ก็จริง
โวยวายเพื่อ
ก็ตามน้องมาเลยก็เชื่อ
ถูกนะนี่เตรียมตัวดี
เตรียมตัวดีเตรียมตัว
เรามีของที่จะโชว์อยู่แล้ว
โอ้ต้องถามพี่เบนเลยนี่ของเรา
เนี่ยโยน
อย่าโยนอะไรอย่างนี้
คือยังฟังเขา
เดี๋ยวแป๊บนึงสคริปต์กูก็ไม่แม่นใจเย็น
เดี๋ยวดูช่วยพี่เบน
ได้
ความรู้สึกที่เราจะต้องเป็นแบบว่าหัวหน้าทีมเพราะเราเป็นพี่ใหญ่สุดใช่ไหมในการจะไปตีแบบทัพของสี่โพดำเขาเรารู้สึกยังไง
พี่ไม่ได้เป็นหัวหน้าแต่พี่แค่แก่สุดพี่แก่สุดเฉยๆ
เอาเป็นผู้
ใช้คำว่าอาวุโส
แต่ว่าเราต้องใช้ความอาวุโสของเราให้เป็นประโยชน์เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราสามคนมาก่อนและก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่มานานแล้ว
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรต่อ
มาก่อน
เราก็ตั้งใจฟังอยู่
เราต้องคิดก่อนว่าไอการที่เราอยู่มานานแสดงว่าเรามีคุณค่าเราถึงอยู่
ออฟเห็นด้วยกับพี่เบนเขาไหม
เห็นด้วยสุดๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเวทีคอนเสิร์ตต่างๆ เราขึ้นมาไม่ใช่น้อย
ใช่
ถ้านับแล้วเป็นพันๆคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นเรื่องของประสบการณ์บนเวที
ช้ำ
ไม่มีคำพูดหรอไม่มีคำพูด
แค่หน้าพอ
เอาอย่างนี้เรื่องประสบการณ์บนเวทีของออฟเขาเป็นยังไงบ้างครับพี่ชอตครับ
คือจริงๆอ่ะไอ้พวกไอ้ป๊อปโอ๊ตว่าอะไรว่าเนี่ยเขาฝากมา
ว่าอะไรครับ
บอกว่าฝากทุกคนช่วยแบกไอ้ออฟ
ไม่จริงหรอกคนดูรู้
คนดูรู้เนาะคนดูรู้นะครับนี้กับตั้มทำงานด้วยกันเยอะ
ค่ะ
ภาพที่เราเห็นทันทำงานพิธีกรคือดูสนิทกันมากแล้วต้องมาแบบชื่นเฉือนสู้กันบนเวทีคนละทีมแบบนี้มันไม่ลำบากใจเหรอจ๊ะ
มึงถามนอกจากคลิปอีนี้ไปไม่เป็นเลยนะ
เอาสิ
ไม่นอกนะจริงๆอ่ะเป็นสคริปต์ที่มันต้องพูดแต่มันยังไม่ได้พูดฉันเลยบกกลับมาขยี้ให้
คือ
จ้า
ไม่ได้ลำบากใจอะไรเลยเพราะจริงๆแล้วอ่ะเราเคยร้องเพลงกับเขาอยู่เรารู้ว่าเขามีข้อด้อยอะไรบ้าง
ใช่ข้อด้อยเรานับได้ข้อดีเรานับได้ดีกว่า
ข้อดีนับได้เลย
ข้อด้อยล่ะ
ข้อด้อยเพียบ
นับไม่ถ้วนหรอ
นับไม่ถ้วน
แล้วเราจะประคองน้องเขายังไง
คือเราจะพยายามช่วยนะในความรู้สึกเราเป็นรุ่นพี่อ่ะคือจะไปให้มาฆ่าน้องมันก็ไม่ใช่แต่เราจะช่วย
ซาบซึ้งใจตั้ม
คือต้องบอกคือในเรื่องเสียงในเรื่องอะไรเนี่ยเราว่าเราพอๆกันเพราะดีกรีเขาก็อาจแชมป์ AF แล้วก็เดอะสตาร์คนที่9ของเมืองไทย
ไม่แต่ว่าช่วงปีที่9มันเป็นช่วงตกต่ำของเดอะสตาร์ คุณรู้ใช่ไหม
คุณพูดอะไรคุณให้
พูดอะไรแค่พี่หนุ่ย
นั่งอยู่นี่
ให้เกียรติ
นายแม่หนุ่ยนั่งอยู่ตรงนี้
มันมีคนอื่นที่ดีมากเลยนะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาโหวตไงมึง
แล้ว
โหวตเขาโหวตเยอะหลับหูหลับตาโหวตมึงอ่ะ
แต่
จะกดเลขผิด
ทำไม
กดเลขผิด
ถึง
ไม่แล้วกูได้ข่าวว่าตอนปีมึงล็อกด้วย
ถึงว่าจะล็อก
เดี๋ยวก่อนมึงทีเดียวกันรู้มันจะไหนเดียวกัน
เดี๋ยวนะ
ทีเดียวกันลูก
ถึงว่าจะล็อกหรือว่าจะยังไงก็ยังการันตีด้วยว่าทุกวันนี้เดอะสตาร์คนที่9ของเมืองไทยก็ยังมีผลงานให้คนได้รับชม
ขอเสียงปรบมือให้ตั้มค่ะ
แหมทำช่อง YouTube เองอีกทำช่อง YouTube เองแล้วโทรมาแกล้งกูด้วย
ซึ่งช่อง YouTube ก็มาพึ่งพวกกู2 ล้านวิวที่ได้ก็คือทำกูร้องไห้คนก็มาสงสารกู
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านค่ะ และนี่นะคะบอกเลยเป็นความรู้สึกจากใจเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนที่ จ้า
ไม่ผมแก้เลย
หนูนั่งลงลูก
ไม่ผม
หนูแป๊บหนูนั่งลงลูกจ้าจ้าพี่ชอดจ๋าเราจะได้อะไรจากการดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้บ้างจ้า
บอกคุณฉิงไปถามทางนู้นเลยค่ะถามนายเลย
เมื่อกี้รู้สึกควบคุมอะไรไม่ได้ก็เลยขอเสียงปรบมือไปก่อนนะครับแล้วก็ถามพี่ชอดเลย
เป็นคำถามที่ยากมาก
คนดูจะได้อะไรบ้างครับพี่ชอดครับ
จะมีคอนเสิร์ตหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาคุณพี่
1-2 เมษา
ใช่
ค่ะ ก็จะได้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
จ้า
คือคนจัดชักไม่แน่ใจ
เอาอย่างนี้อองถามเลยว่าสคริปต์เนี่ย คิดแล้วหรือยังครับพี่ เพราะอะไรรู้ไหม ทุกคนดูพร้อมจะแหกสคริปต์อยู่ตลอดเวลา
เข้าใจว่าสคริปต์ไม่ต้องมี
นี่แน่ พี่ชอดคิดดีแล้วใช่ไหมครับ
ช่วยเขียนให้หน่อยครับว่าคนนี้ใครพูดต่อใครเดี๋ยวแย่งกันพูดมั่วไปหมด
เพราะเหตุการณ์เมื่อกี้เนี้ยอ๋องเป็นพิธีกรมานานอ่ะอ๋องยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
แต่ขอมีช่วงที่ผมได้ขอมีช่วงที่ผมได้แก้ได้อะไร
ไม่เงียบลุกมานั่งลุก
ใช่ไอเดอะสตาร์ล็อก
ช่วงตกต่ำช่วงตกต่ำ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านครับ
แต่มันเก่งนะ
ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดอีกนะยังไม่หยุดดังนั้นคอนเสิร์ตนี้
จะมีแน่
มีแน่นอน แต่แค่วันคอนเสิร์ตจะมีแผลมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราไม่แน่ใจ จะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันไหมระหว่างซ้อม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เอาจริงๆแล้วนะทั้งสองทีมอ่ะ มันเปลี่ยนได้ตลอดเลยเว้ย คือจริงๆแล้ว
เพลงเหรอ
หมายถึงว่าทีม
เพราะว่าพอวันนี้แถลงข่าวเนี่ยเราเบาใจแล้วเพราะเรารู้ว่าสี่คนเขาไม่ได้เหนียวแน่นนะ
ใช่ไง
ใช่
เขาไม่เหนียวแน่นค่ะเขาตีกันทุกวันค่ะ
แต่ถามว่าพวกเราเหนียวไหมเรานินทาลับหลังกันอยู่แล้วค่ะ
เราเหนียวเดียวคือหนังค่ะ
เวลาเดินออกจากห้องเดินยังไงเวลาเดินยังไง
เป็นยังไงทำไง
ปกติเขาต้องเดินออกไงเดินหันหน้าออกใช่ไหม
ได้ต้องเดิน
เราต้องเดินแบบ
ถอยหลังออก
ระแวงระแวง
กลัวหลังว่า
เพราะเรากลัวว่าถ้าเกิดเราหันหลังปุ๊บมันจะถูกนินทา
มันจะเวอร์มันจะเวอร์
สี่โพดำเขาว่ามาขนาดนี้เขาปรามาสนะเธอต้องแสดงกำลังแล้วว่าเธอสามัคคีกันขนาดไหน
ยังครับ
เอาไปเป็นเลยส่งโอ้โห
แก้มสู้
ส่งเร็วจัง
แก้มสู้เขาลูก
แก้มจุดนี้เราต้องพูดแล้วว่าเราต้องเกณฑ์
ยังมีอยู่เหรอลูกความสามัคคี
คือพลังนะคะทุกคน เราต้องมีนะคะ
ใช่
ไม่นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะคอนเสิร์ตเนี่ยเอาจริงๆแล้วสนุกสนานแน่นอนสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นความบันเทิงความ entertain ก็จริงแต่จริงๆแล้วพวกเราเหนียวแน่นมากจริง
จริงคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตแห่งชาติเลยนะคะ
ครับพี่ชอด
เป็นสิ่งที่ชาติเราควรจะรู้ว่าเราต้องมีความสามัคคีกัน
แบบนี้
แบบนี้
แบบนี้เหรอครับ
พี่เหรอ
เกลียดความสรุปของพี่ชอด
แล้วไปสรุปอะไรที่แบบงงมากไม่รู้ว่าเป็นนายคนได้ยังไง
แรงมาก
อ๋อ
หยอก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 
ออฟ
ได้
เอายังไงดี
ไม่เหนียวแน่
ถ้าเกิดออฟจะพูดแบบนี้กับพี่ชอตอะ
แล้วยังไง
เดี๋ยวออฟ
อ๋องจะ
ออฟว่าเราเลยดีกว่า
พี่ชอตครับผมก็ไม่รู้พี่ออฟพูดแบบนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตหน้าอีกได้ยังไงนะครับ
ไม่
พี่ชอตครับ เขาจะมีคอนเสิร์ตหน้าได้อีกยังไงครับพี่ชอต
จะบอกว่าอ๋องนี่ก็ร้ายนะ
อะไรอ่ะ
ก่อนขึ้นมานี่บอกเลยว่าเนี่ยต้องมานั่งทำคอนเสิร์ตนั่งเป็นพิธีกรคู่กับแบบว่าพิธีกรแบบว่าสายปลายสายอ่ะ
ใครพูด
มึงพูดเลย
ไม่ได้พูด
มึงพูด
ฉันยกย่องพี่ชอตให้เป็นอายุ all the time ของฉันเข้าใจยัง
เธอมาอยู่ในคอนเสิร์ตด้วยไหม
อะไรนะ
มันสนุกดีเหมือนกัน
ไม่เอาไม่เอาฉันเหนื่อยเธอรู้ไหมว่าฉันต้องอยากสมองฉันตอนเนี้ยหนึ่งต้องโฮสคริปต์ให้รอดเนี่ยแล้วต้องมาดูพวกมึงด้วยเนี่ยตอนเนี้ยมันเหนื่อยขนาดไหนพี่ชอตครับ spoil ได้ไหมว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่เรารู้สึกว่า ว้าวเกิดขึ้นบ้าง
มันพยายามเข้าสคริปต์ตลอด
ใช่
เอาตรงๆไหม
จากพี่
มึงคิดว่าทำงานไอ้พวกเนี้ย จะมีความพร้อมอะไรไหม เพราะมันเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ
เหมือนหน้าพวกมันอะ
นี้
อย่าว่านี้
เข้าใจยัง
เข้าใจ
ไม่คือประเด็นคือพอพูดเรื่องหน้า
อย่าว่านี้ไม่ดูหน้าตัวเองเลยค่ะ
ก็กูจะบอกอย่าไปว่านี้มันถึงกู
เขาไม่เหนียวแน่นกัน
ออกมาเด้งมันเด้งไป
เขาก็ไม่ได้ดีกันนะนั่นน่ะ
ใช่
เข้าใจไหม
แล้วแต่เราเข้าใจกันตลอดอยู่แล้ว
แล้วมันจะมีการแบ่งกันร้องเป็นจับคู่ระหว่างทีมไหมครับแบบดอกจิกนี้คู่กับโพดำนี้อะไรอย่างเงี้ย
พูดได้เหรอ
เฮ้ยทำจริง
มันมีอยู่แล้วเว้ย
เฮ้ย
เพราะคือมันต้องจับคู่คนที่แบบเจ๋งๆมาเจอกันเจ๋งๆ
ยกตัวอย่างเช่น
พี่เบน
กับ
แก้ม
นี่
อาจจะมี
ตอนแรกไม่มีตอนนี้ต้องมีนะเพราะ
หรืออาจจะเป็นพี่ออฟ พี่ชอต
นี่แน่
เจ๋ง
มึงก็ไม่คิดเลย
มึงอย่าเอาอะไร
เมื่อกี้พี่เป็นทีมกูหรือว่าผัก
แค่เขาแค่ผัก
แค่ผัก
ไอ้นี่มึงอย่าหวังจะมีคอนเสิร์ตข้างหน้า
ไปคู่เลย
ด้วยวิธีการแบบนี้มึงอย่า
กระเด็นคู่เลย
ขอโทษพูดจาไม่เพราะ เมื่อกี้กลัวมากเลยออฟคุยกันอยู่ข้างหลังแล้วกลัวจะหลุดบางคำ
ใช่แล้วพี่ชอตก็หลุดไปจริงๆ
นะครับแก้ม อยากลองคู่กับใครที่สุดบนเวทีแห่งนี้
โอ้โห
ทุกตอบพี่ชอตหรอก
ได้เหรอคะ
หรอ
อยากลองกับทุกคนค่ะ
โอ้ยสวยมาก
นี่คือเรื่องจริง
เธอได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ ฉันไม่มีตัวต่อตัวอยู่แล้วฉันชอบลุง
เขาอยากร้องกับทุกคนเนาะ
ใช่
เธอจะได้ลองกับทุกคนฉันบอกเลย
เลิศ
ไม่แล้วจะบอกว่ามันไม่ได้จัดนานอะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะเพลงอะมันไม่ได้มีแค่เพลงที่เราแบบฮิตฟังกันอะไรเงี้ยมันมีหลากหลายสไตล์มากอันนี้คืออยากให้มาดูมากๆ
คุณเคยเห็นแบบคอน Super Bowl ไหม
เคย
เห็นไหม
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
เคยเห็นไหม
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่มี
พูดทำไม
พูดให้ฟัง
พูดทำไม
พูดให้ฟัง
ก็ถามเฉยๆเนาะ
ไม่แต่เท่าที่ฉันเห็นตอนนี้ก็ Super Bowl นะ โบท็อก
โอ้ยคู่เลยข้างหน้าแผงหน้า
ใช่
และสงสารบัตร 2,000 ทั้งหลังมากมองไม่เห็นความรู้สึกนักร้องสองคน สงสาร
แหมตั้ม มึงจำไม่ได้หรอที่กูพามึงไปอ่ะมึงจำไม่ได้หรอ
มันก็นานมาแล้วมันหายหมดแล้ว
ขอโทษนะคะคิ้วมึงจะเลิกถึงตีนผมอยู่แล้วค่ะ
เอาเลยค่ะ
พี่ออกไปต่อเลยพี่
จ๋า
ไปต่อเลยพี่
จ๋า
พี่ชอ
ทุกครั้ง
หนูขอแค่ร้องเพลงนะคะคนนี้หนูขอร้องเพลงนะคะ
ได้ค่ะ
แก้มหนูเอาตัวรอดนะ
เร็วๆได้ไหมอะเร็วๆได้ไหมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ดีที่เรียนนี้
ไหนนะ
หายใจลึกนี้หายใจลึก
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ตายแล้วไม่รู้เลยหน้าไม่รู้สึกเลย มองไม่ออกเลยแล้วเนี่ยตายแล้ว
พี่ชอตครับทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีการทำความดีกันด้วยดูแล้วอิ่มใจเราก็จะมีการ
ความดี
อะไรอะ
อยู่ๆคุณก็
เข้าความ
เข้าสคริปต์ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวอะไรเลย
ไม่จริงๆกันอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราทำงานร่วมกับ ChangeShowbiz มาหลายรอบแล้ว
การลองมานั่งตำแหน่งพี่แล้วกันจะรู้
โอเค
ยากที่สุดในชีวิตเราเว้ย
คุณต้องควบคุมเพื่อเข้าสคริปต์ต่อไป
ใช่นะครับ
ขอโทษครับ
ทุกครั้งในการดูคอนเสิร์ตของเรา พี่ชอตจ๋าไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้แบบอิ่มเอมกับสิ่งตรงหน้าเราก็ได้อิ่มใจกับการทำบุญด้วยใช่ไหมครับ
ก็มูลนิธิที่เราจะทำบุญคราวนี้ออฟจะเป็นคนพูด
ไม่เข็ดเหรอครับพี่ชอตครั้งที่แล้วก็ผิดไปทีนึงแล้วครับ
บูลลี่
แค่เขาว่ามูลนิธิยังพูดไม่ถูกเลยฮะ
ไม่เอาจริงๆแล้วอ่ะคือไม่ใช่สคริปต์ออฟพี่ชอตโยนมาบนเวทีนี้แบบว่าซึ่งนะแต่ว่าออฟทำได้สายทานสุขใจครับ
นี่
สายทานสุขใจนี่เป็นมูลนิธิเกี่ยวกับอะไร
อะไรมึงพูดให้ถูกก่อนค่ะ
พูดอะไรเมื่อกี้
รีบมึงรีบพูดให้ถูกก่อน
อย่ารีบดิอย่ารีบใจเย็น
สายทานสุขใจนี่เป็นมูลนิธิเกี่ยวกับอะไร
ช่วยเหลือผู้ชรานะฮะผู้ชราที่ยากไร้แล้วก็ที่ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
ถูกต้องนะครับ
สมอง
นะครับเราก็ได้ดูคอนเสิร์ตอิ่มเอมสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ได้อิ่มใจกับการร่วมทำบุญกันด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าดีงามมากๆเลยใครยังไม่มีบัตรอุ้ยทำไมยังไม่มีเอ่ยต้องซื้อแล้วนะคะ
ถามใครอ่ะ
อันนี้
ใครคุยกับใครเนี่ย
ไม่ใช่คือฉันรู้สึกว่าคอนเสิร์ตสนุกขนาดนี้
ฉันชอบมาก
ทำไมยังไม่มีเอ่ย
ในสคริปต์เขียนว่าถ้าใครยังไม่มีบัตรฉันเลยตอบตัวเองว่าบ้าใครจะไม่มีล่ะมันสนุกมากแต่มันก็ยังมีพอที่จะให้ซื้อหากันบ้าง
เหลืออยู่บ้าง
ยังไงลองเชิญชวนซิว่าคอนเสิร์ตเรามันจะดีงาม
โอเค
กับการซื้อบัตรตรงนี้
โอเคเป็นไรเอ่ยไม่ซื้อ
ถามต่อ
เป็นไรเอ่ยไม่ซื้อง
งนะจ๊ะ
งงนะจ๊ะ
ไม่มีบัตรเอ่ย
คือจะคุณจะเต็มอิ่มมากเพราะว่าอย่างที่แก้มบอกไปเพลงเนี่ยร้องตามได้เพลงเนี่ยมีแบบทั้งแบบโชว์แบบสนุกสนานมีทุกอารมณ์หลากอารมณ์คุณอยากเห็นแบบสู้กันมีสู้กันคุณอยากเห็นแบบรักกันมีรักกันคุณอยากเห็นแบบได้กันไม่มี
มันดูผิดผี
มันจะผิดผีเกินไปแต่ความสนุกสนานในการด่ากันในการจิกกันในการสู้รบกันมีแน่นอนองค์ประกอบทั้งหมดคือคอนเสิร์ตนี้สนุกมากและเป็นคอนเสิร์ตแห่งปีที่เราจะจัดแค่10 ครั้งเท่านั้นนะคะ
เฮ้ยเขาแค่สองครั้งสองรอบ สองรอบ
นึกว่าละครเวที
ชอบการที่ เกริ่นไปถึงอีกครั้งต่อไป
ใช่ถูกต้องสองครั้งสองครั้งนี้รับรองว่ามุกไม่ซ้ำ ด่าไม่ซ้ำ เพราะไม่มีสคริปต์
เพราะว่าจำไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้ด้วย ด่าไม่ซ้ำแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไป คุณซื้อรอบเดียวคุณไม่คุ้มแน่นอนซื้อไป2รอบเลย ส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรรีบซื้อค่ะเพราะว่าวันที่1เมษากับวันที่2เมษา ที่ไหนที่ไหน
ใครจะไปรู้ล่ะ รอยัลพารากอนฮอลล์ค่ะ
ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
โอเค
เอาพูดฝากหน่อยฝากหน่อยฝากคอนเสิร์ตนี้หน่อย
ฝากไปหมดแล้ว
พี่เป็นฝากไหมพี่เป็นรู้เยอะ
เดี๋ยวก่อนมึงพูดไปเยอะมากแล้วถ้ามึงพูดขนาดนี้คนไม่ซื้อเนี่ยกูก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ
พี่เบนฝากหน่อยในฐานะที่เราแบบอาวุโสสุดตรงนี้
ก็อยากจะฝากคอนเสิร์ต 4โพดำปะทะ3ดอกจิกเอาไว้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ตัวเองรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะเอาจริงไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่มาหลายปีแล้วนะครับครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติได้มาร้องเพลงกับน้องๆกับน้องๆทุกคนก็หวังว่าเราจะดึงศักยภาพที่มีทั้งหมดมาทำให้คนดูได้มีความสุขแล้วก็ได้ห้ำหั่นกับน้องๆนะครับดูซิว่าอยู่วงการมาหลายปีแล้วพัฒนากันไปถึงไหน
นี่แน่ การหลักการ
เช่นกันครับก็ใครที่ไม่มีบัตรนะครับผมไม่ควรนะฮะควรจะมาดูพวกเราทุกคนเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราทั้ง7คนตั้งใจมากๆแล้วก็อย่างที่บอกครับมีครบทุกรสชาติแน่นอนครับผม
โดมลูก
มันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะมาผ่อนคลายแหละทั้งตัวเราเองทั้งคนทำแล้วก็คนดูแน่นอนคิดว่ามาที่นี่รับรองว่าครบทุกรสครบทุกความรู้สึกแน่นอนครับผม
จ้าตามจ้า
ขอด้วยครับมาดูผมหน่อยครับขอบคุณครับ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
ฝากมาหมดแล้วใช่ไหมก็ขอตรงๆเลยก็มาดูกันหน่อยครับเพราะตั้งใจมากครับเต็มที่มากเลย
แก้ม
ใช่คืออย่างที่ทุกท่านพูดมานะคะพวกเราทุกคนคือตั้งใจเต็มที่มากห่างหายจากคอนเสิร์ตไปนานจริงๆแบบคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะพวกเราจะเต็มที่แบบ ที่สุดเพราะว่ามันจึ้งสุดหลากหลายอารมณ์สุดๆค่ะ
ยิ่งออฟจ้า
อ้าวคุยแล้วเหรอ
นิดนึงนิดนึงเมื่อกี้เธอฝากไปนิดเดียวใช่ไหมเธอพูดเยอะ
คือเอาจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเราในฐานะที่เราเป็นคนดูครับออฟรู้สึกว่าการกลับมาเจอกันของสี่โพธิ์ดำอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่น่าดูออฟว่าแฟนคลับของสี่โพธิ์ดำ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอที่จะกลับมาดูสี่โพธิ์ดำรวมตัวกันแล้วก็ยิ่ง ได้มีการเดบิวต์ของพวกเราทั้ง3คนด้วยกับ3ดอกจิกก็เพราะฉะนั้นการมารวมตัวกัน7คนบนเวทีมันน่าจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกสนานแล้วก็รวมถึงโชว์ด้วยนะฮะโชว์เดี่ยวๆของแต่ละคนเอาบอกเลยว่าจัดเต็มจัดจึ้งมากแน่นอนเพราะฉะนั้นฝากด้วยครับ
ครับผมสุดท้ายครับพี่ชอตครับ
ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตที่เหนื่อยมาก
หนูก็เช่นกันค่ะ
ค่ะ ก็การันตีในฐานะของ ทีมงานแล้วกันนะคะสำหรับ ChangeShowbiz เนาะก็ไม่น่าจะต้องพูดอะไรกันมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของฉากเวทีแสงสีเสียงใด ๆ ก็ตามแต่นั้นเราก็เต็มที่กันแน่นอน เพราะฉะนั้นก็การันตีในฐานะของพี่ชอตแล้วก็ ChangeShowbiz แล้วกันนะคะว่าตั้งแต่ทำคอนเสิร์ตมาก็เข้าใจว่าไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่รับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็สนุกกันแน่นอนนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีด้วย ด้วยนะครับรับรองพี่ชอตการันตีแบบนี้ฝีปากแต่ละคนขนาดนี้แล้วไม่อยากให้พลาดกันนะครับกับคอนเสิร์ตนี้นั่นเองนะครับ
Welcome to Star Society.